ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่องทำให้ลูกเสียชื่อ
และยิ่งแช่งคนที่เขาแบบจิตใจบริสุทธิ์เขาไม่ได้คิดอะไรเลยเขาไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ อันนี้คือออกมาพูดให้แล้วนะก็คือออกมาบอกให้แล้วนะ ก็คือจบนะ
ยังคงมีวิวาทะกันอย่างยาวนานระหว่างมินดามีทรัพย์สินกับนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยาม จากกรณีข่าวก่อนหน้านี้ที่ธัญญาเข้าแจ้งความเอาผิดคนที่มาป่วนเธอ สร้างความเดือดร้อน โดยมีเหตุการณ์ว่ามีคนโทรไปสั่งของจากเซเว่นแล้วเก็บเงินปลายทางที่บ้านของเธอหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงกุเรื่องโทรเรียกกู้ภัยเรียกตำรวจมาที่บ้านของธัญญา ทั้งที่เจ้าตัวเองไม่รู้เรื่องจนธัญญารู้สึกไม่ปลอดภัย เป็นเหตุให้เข้าแจ้งความ
ช่วงบ่าย 2เนาะ ประมาณบ่าย 3มั้งหนูโพสต์วิดีโอที่รถโรงพยาบาลมาพอโพสต์ไปเสร็จปุ๊บพี่ๆนักข่าวก็เริ่มแบบ เริ่มกระจายข่าวเริ่มลงสื่อแล้วหนูไลฟ์สดตอนประมาณ 5 โมงเย็นมั้งทุกคน 5 โมงเย็นหรือ 5 โมงหรือ 6 โมง หนูไลฟ์สดแล้วเสร็จปุ๊บ เขาต้องดูไลฟ์สดแน่ๆคนที่ทำอ่ะ ยังไงก็คือต้องดูไลฟ์สดแล้วก็เหมือนแบบเหมือนท้าทาย แล้วตอนนี้ก็อาจจะดูอยู่ก็ได้ไง เหมือนท้าทายอะว่าแบบกูทำได้อีกนะอะไรเงี้ย คือตอนนี้เดี๋ยวให้เป็นตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะเพราะว่าพี่ๆที่สน.คันนายาวก็ดูแลดีอยู่ค่ะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าอะไรยังไงไม่ได้จริงๆก็ค่อยเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ คนที่โทรแจ้งรถโรงพยาบาลกับแจ้งตำรวจเป็นเบอร์เดียวกัน เป็นเบอร์เดียวกันค่ะที่โทรแจ้งทั้งสองเหตุการณ์ก็คือเป็นเบอร์เดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็กำลังจะแบบ แกล้งแล้วก็ท้าทายว่าแบบมึงจะทำอะไรกูได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะในส่วนของหนูเนาะก็มีผลกระทบก็คือหมายความว่าเราก็ตกใจนึกออกปะเราตกใจแล้วก็เราก็จะ รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยเหมือนมีคนกดกิ่งอะไรเงี้ยตลอดมันก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกกลัวๆแล้วตะเกียออกไปโรงพักหรือออกไปนั่งกินข้าวก็คือหลอนไปหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าในส่วนของที่ รบกวนเจ้าหน้าที่เนี่ย หนูว่าอันเนี้ยน่าคิดกว่า
เมื่อธัญญาเจอเหตุการณ์นี้ทำให้โซเชียลมีการโยงว่าคนที่สร้างสถานการณ์ป่วนนั้นอาจเป็นคู่กรณีเก่าอย่างมินดาหรือไม่ ซึ่งธัญญาก็บอกว่าไม่อยากให้โยงถึงใครทั้งนั้น
อย่าลืมบอกให้ โลกรู้นะคะว่าใครทำแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรารู้ตัวแล้วก็ เรียกมาเราทราบข้อกล่าวหาใดๆแล้วก็เดี๋ยวจะบอกทุกคนแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ขอ ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรเยอะ ยังไม่ทราบว่าเขาทำเพื่ออะไรและก็ทำทำไม เดี๋ยวก็ดู รอถามตอนที่เจอกัน
จะถามเขายังไง
ฮะ ทุกคนคือหนูอะไม่อยากให้ทุกคนไปโยงอะไรใครเลยนะให้รอก่อนว่าเป็นใครแล้วก็ค่อยพูดนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับคนที่โดนโยงเนาะไม่อยากให้ มันเป็นไปประเด็นอื่นนะคะเพราะว่าเนี้ยมันเป็น ประเด็นที่เกิดกับเราแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าเป็นใครไม่อยากให้ทุกคนไปโยงหรือว่าไปว่าใครนะคะ บางคนเม้นออกชื่ออะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบไม่สบายใจว่าแบบ คือเราอย่าเพิ่งไปปักปำหรือว่าอะไรใครดีกว่า ไปพอแล้วลูก พอแล้วค่ะอุ้มแค่นี้ละค่ะ
ด้านของมินดาอยู่ๆก็เคลื่อนไหวโซเชียลด้วยการลงคลิปจุดธูปสาปแช่ง
สาธุ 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 ข้าพเจ้านางสาวสอนสวรรค์แพงทรัพย์ หรือที่ทุกคนรู้จักในนาม มินดา มีทรัพย์สิน ในเหตุการณ์ที่ลูกได้พบเจอณปัจจุบันนี้ ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่อง ต้นคิด และมีเจตนาที่ทำให้คนเข้าใจผิด ว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำของลูก ทำให้ลูกเสียชื่อและเป็นที่เกลียดชัง ลูกขอให้พวกคนเหล่านั้น พบกับความวิบัติ ชิบหาย ทำธุรกิจการใดก็ไม่สำเร็จ ขอให้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งกับเจ๊ง และสุดท้ายขอให้พวกเขา พบเจอแต่ความสูญเสีย ที่ไม่มี
ล่าสุดธัญญาก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน โดยเธอยืนยันว่าคนที่ป่วนไม่ใช่คนที่ชาวเน็ตโยง
มันเข้าตัวนะ และยิ่งแช่งคนที่เขาแบบจิตใจบริสุทธิ์เขาไม่ได้คิดอะไรเลยเขาไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
เราโยนมาให้เขาคนเดียวแล้วเขาโทษแจ้ง
โอ้โหแบบแล้วคิดได้ยังไงว่าแบบ ว่านี่จะเป็นคนโทรสร้างสถานการณ์เองฮัลโหล กูว่างขนาดนั้น
กูก็คงไปแจ้งความดอก ถ้าโทษเอง แจ้งความจากตัวเองเลย คนเขา
เอาเป็นว่ารู้ไปพร้อมๆกันก็คือไม่ใช่คนที่ชาวเน็ตโยงหรือว่า อันนี้คือออกมาพูดให้แล้วนะก็คือออกมาบอกให้แล้วนะ ก็คือจบนะ คือจบนะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่รู้ตัวคนทำแล้วแล้วไม่ได้คิดว่าเธอเป็นคนทำเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีในสมองค่ะ บ่ได้แบบมีความสำคัญที่ต้องให้ไปนึกถึงขนาดนั้นจบกันไปแล้วก็คือจบไป
เจ้าบ่ได้
อยู่ไผอยู่มันแล้วก็คือจบไป อยู่ดีก็อยากเอาเจ้าของเขามาของเกี่ยว
เจ้าบ่ได้สำคัญในชีวิตครอบครัวหมู่ข่อยปานนั้น
งงเลยตื่น เห็นไหมคลิปอ่ะ ตื่นมาเอาที่อย่างวะ งงเลย
คนทำหนูไม่รู้จักค่ะทุกคน คนทำไม่รู้จักเป็นผู้หญิงอายุ50กว่าปี นะคะ น่าจะเป็นแบบโรคจิตหรือว่าอะไรสักอย่างก็ตำรวจออกหมายแล้วรอหมายและรอคนมารับทราบหมายแค่นั้นนะคะ
สุดท้ายต้องรอดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีความคืบหน้าเรื่องของคดีอย่างไรบ้าง คนร้ายจะเป็นใคร หากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ